สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีเมถุน ถือได้ว่าเป็นราศีที่สามของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือคนคู่ ชาวราศีนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่อ่อนไหว และเป็นคนขี้สงสัยช่างซักถามนะครับ ชาวราศีนี้มีสิ่งที่สนใจเต็มไปหมด และมีความชำนาญเป็นอย่างมากในการเข้าสังคมชาวราศีเมถุนนะครับ เป็นนักแสดงออกถึงจุดยืน ถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างอย่างเปิดเผย และเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นอย่างมาก ท่านจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่า ท่านกำลังเผชิญหน้ากับคนแบบไหนลักษณะแบบไหนของชาวราศีนี้อยู่นะครับ เพราะเขามีหลายด้าน และชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคม ชอบการแต่งกายชอบการสื่อสารนะครับ เขาเป็นคนที่พร้อมจะสนุกในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเป็นคนเคร่งขรึมหรือเอาการเอางานเป็นอย่างมากได้เช่นกันนะครับ
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์ได้มาทำคลิปสุ่มนะครับ เพื่อเติมกำลังใจในการใช้ชีวิตให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาตัวท่าน อยากสื่อสารอะไรกับท่านบ้างก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหา อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่าการทำนายแบบนี้เป็นการจับไพ่สุ่มพลังงานโดยรวมนะครับ ไม่ใช่การทำนายดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนั้นนะ ดังนั้นแล้วนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังก็ขอให้เก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่เพื่อดูพลังงานในวันนี้นะครับ ขอให้เช็คพลังงานกันก่อนนะครับว่าพลังงานตรงไหม ถ้าตรงก็ขอให้รับฟังเนื้อหาต่อไปนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ขอให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้นะครับ ขอให้พลังงานออกมาตรงนะครับ เอาละครับทุกท่านพลังงานที่ขึ้นมานะครับ เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นพลังงานของความเหนื่อย เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ ท้อแท้ถึงขั้นสุด ถือได้ว่าครั้งนี้เป็น หนักที่สุดในชีวิตที่เคยประสบพบเจอที่ผ่านมานะครับ หลายๆท่านตั้งคำถามกับตัวเองว่าชีวิตมาถึงจุดนี้ ทำไมมันสาหัส นะครับ หรือถึงขั้นอยากจะจบชีวิตตัวเองก็ว่าได้นะครับ มันเป็นอย่างไรบางท่าน ถึงเลิกถึงกับขนาดที่จะเลิกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เพราะอ้อนวอนเท่าไหร่ ก็ไม่เห็นมีอะไรตอบกลับมา นี่คือความรู้สึกภายใน นี่คือพลังงานในวันนี้นะครับ ถ้าตรงก็มาฟัง ต่อไปนะครับ เอาละครับทุกท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน คอยปกปักรักษา ตัวท่านอยู่นะครับ ที่องค์ท่านเล็งเห็น ท่านฝากมาสื่อมาดังนี้นะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทาง ที่จะมาหล่อหลอมตัวของท่านนะครับ องค์ท่านอยากจะบอกว่า ในที่ผ่านๆมานะครับ ตัวคุณเองนะเคยบนเคยบาน เคยร้องขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายๆครั้งนะครับ ที่ท่านช่วยเหลือ แต่พอคุณได้แล้วคุณกลับลืมคำบนบาน กลับลืมคำปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติจะปฏิบัติอย่างไร คุณลองนึกดูนะใน ช่วงที่ผ่านมาที่คุณเคยตกระกำลำบากที่คุณเคยเจอปัญหา คุณหันหน้าเข้าหาธรรมะ คุณปฏิบัติธรรม คุณสวดมนต์ คุณนั่งสมาธิ คุณร้องขอ แล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ปาฏิหาริย์เงินก้อนใหญ่ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณพอจะผ่านพ้นวิกฤตมาได้นะครับ ถือได้ว่า ไม่ทำให้คุณถึงกับขนาดขาดใจตาย แต่ทำไมช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับ ทำไมคุณถึงแทบจะขาดใจตายจริงๆ นั่นเป็นเพราะว่า อ่า มันเป็นเหมือนในลักษณะที่ พ่อ แม่สอนลูกอบรมลูกนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ในสิ่งที่คุณขอที่คุณมีเงินมีทองที่คุณมีงาน ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับ คุณจะลืม ลืมปฏิบัติ ปฏิบัติในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็นการ สวดมนต์ทำสมาธินะครับทำบุญอะไรต่างๆ คุณกลับใช้เงินนั้นน่ะไปในทิศทางที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าผิดศีลธรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผิดศีลข้อห้า นะครับ หลายๆข้อ ลองนึกดูนะครับ ในที่นี้พลังงานในที่นี้ไม่ได้ระบุว่าข้อไหนบ้าง แต่คือคุณทำผิดศีลไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุราการพนันหรือแม้แต่กระทั่งกาเมอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ในแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป ลองพิจารณาตัวเอง พอได้คุณก็จะไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ว่าจะมากจะน้อยคือคุณหันเหไปอย่างนั้น คุณไม่ได้มีความตั้งอกตั้งใจอยากจะเอาเงินที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานมา ไม่ว่าจะประทานผ่านการงานดึงลูกค้ามาให้ หรือปาฏิหาริย์มีเงินก้อนเข้ามาให้คุณใช้จ่าย ไม่ไม่ขาดมือถึงไม่ก้อนใหญ่แต่ก็ไม่ขาดมือ คุณไม่ตั้งใจเก็บ คุณไม่ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองสร้างตัวเอง คุณได้คุณไม่เคยเก็บ คุณใช้จ่าย พอมีเงินเข้ามาคุณคิดแต่เรื่องที่จะใช้จ่าย ดังนั้นแล้วในครั้งล่าสุดจึงเป็นเหมือนพ่อแม่สอนลูกให้ไปในทิศทางที่ดี ในเมื่อให้เงินไปแต่ใช้ไม่เป็น ดังนั้นแล้วท่านก็เลยบล็อกปิดกั้น ทำให้คุณเขาเรียกว่าแทบจะไปไม่เป็น แทบจะ ร้องขอชีวิต สิ่งที่มันเป็นอย่างนี้เพราะท่านต้องการจะสอนให้คุณรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆนะ ทุกอย่างมันมีค่าที่ผ่านเข้ามา แล้วอยากให้คุณอย่าละเลยในทางปฏิบัติ สิ่งใดที่เคยตั้งอกตั้งใจเอาไว้ ขอให้อย่าละเลย ดังนั้นแล้วนะครับ ที่ท่านฝากบอกว่าขอให้คุณกลับตัวกลับใจมาเป็นคนเดิม อย่าละเลย นับจากนี้นะครับ ถ้าคุณได้ปฏิบัติดีทำดี ถ้าท่านอภัยให้แล้ว ท่านเปิดทางให้แล้ว ท่านก็ คือกว่าท่านจะเปิดทาง ท่านก็ต้องรอให้คุณเจ็บสุดๆ เพราะ เป็นครั้งสุดท้ายที่ท่านจะสอนคุณจริงๆ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าในอนาคตที่ท่านจะมอบสิ่งดีๆให้คุณเนี่ย คุณจะได้รู้คุณค่านะครับ รู้คุณค่าของการใช้จ่าย รู้คุณค่าของการใช้ชีวิตของการต่อยอด ไม่ใช่มี เงินหลายๆหมื่นครึ่งแสนหรือเกือบแสนหรือหรือหลักล้าน คุณก็คิดที่จะซื้อของที่ราคาแพงๆ คิดที่จะใช้จ่ายโน่นใช้จ่ายนี่ พอมันหมดคุณก็กลับมาร่ำร้องไห้ร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แบบนี้วนไปมันไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ บทสรุปก็คือขอให้คุณกลับมาเป็นคนเดิมนะครับ อย่า เขาเรียกว่า อย่าหลงอย่ามัวเมาไปกับสิ่งที่มันมาหลอกล่อใจนะครับ และสุดท้ายเนี่ยอาจารย์อยากจะฝากบอกว่าเมื่อคุณได้รับรู้คลิปนี้รับรู้พลังงานแล้วมันตรงนะครับ แล้วคุณอยากจะขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะกราบ อยากจะขอท่าน ว่าได้รับรู้ถึงรสชาติถึงสิ่งที่ท่านสอนแล้วนะครับให้ท่านหยุดให้ท่านได้กลับมาส่งเสริมคุณเหมือนเดิมก็ติดต่อมาหาอาจารย์ใต้คลิปตามที่อยู่นี้ได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ ในแต่ละพระองค์จะไม่เหมือนกันและในที่ผ่านๆมาอาจารย์ก็ไม่ทราบได้ว่าคุณทำผิดอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณบ้างคุณละเลยอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดของแต่ละบุคคลไปและวิธีแก้ของแต่ละบุคคลไปนะครับเอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วอาจารย์ก็ต้องขอจบคลิปเท่านี้นะครับกัลยาณมิตรทั้งหลายถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้ามารับฟังพลังงานดีๆนี้แล้วแล้วรู้สึกว่ามันตรงกับตัวเองที่ผ่านมามันใช่ชีวิตที่ผ่านๆมาเคยตกระกำลำบากแล้วก็เข้าหันหน้าเข้าหาธรรมะปฏิบัติธรรมแล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้นพอช่วงหลังๆมาคุณละเลยในเรื่องปฏิบัติแล้วมันก็กลับมาไม่ดีเหมือนเดิมและคุณก็มีสภาวะความคิดวกวนว่าทำไมไม่ดีขึ้นแต่ความจริงชีวิตคุณดีขึ้นเหมือนเดิมแล้วดีขึ้นมีช่องทางหาเงินให้คุณได้ ได้ได้หลายอย่างแล้วแต่เพียงแค่ว่าคุณ ละเลยคุณไม่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับเอาละครับกัลยาณมิตรทั้งหลายเมื่อฟังมาถึงตรงนี้อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้ เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้ไปปฏิบัติกับชีวิตเขาแล้วมันเกิดผลดีกับเขามันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกๆท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ